สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ นี่ค่ะสองหนุ่มภารกิจลุงช่างให้ไป ตอนนี้กลับมาแล้วนะคะขนอะไรมา โอ้ โห จัดเต็มคาราเบล อ๋อพี่น้อง โอ้จัดเต็มจัดเต็ม
เขาไปยังไกลแท้
เปิด
โอ้ย
โอ้ยไปไก่เลยมาไว้กี่คอที่ร้าน
<laughs>
เจ้าสิเข้าไปยัง
ลุงเฟิร์น
ถอย
ถอยมา
กำลังเงิดเราเลย
โอ้ยงึดลายนะ
เอียงข้างหนึ่งนะ
นั่น เอียงข้างหนึ่งเลย
บอกเพื่อน
โอ้แผ่นนี้หนักมากเลยนะเนี่ย ลุงบอกให้ถอยมาเน่ <laughs>
ไม่มีหมายเลขที่ท่านเรียก
ไม่มีเสียงตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก
คน
ตูดตูด
ซื้อของก็มาแล้วนะครับแต่ว่าจอดรถไกลเลยบุนี่
พอเฟิร์น
จอดไกลแท้
พอเฟิร์นเอามามองนี้
ลงรถมาถึงกับงง
<laughs>
นี่อย่างอ่ะ
เอา
บ่ลงเหรอ
มาลงนี่มาลงพี่
ตามป้าแตน
เอา
มีแต่แผนกนั่งเฝ้า
มาแล้วมาแล
คอย้แม่นๆเด้อ
ว
ตามเด้อบอก
ยาวยาวมายาวมา
ยาวมายาวมา
เอาเลขออกให้เพื่อนด้วยนะพี่ปุ๊
ฮะ
อ่ะ
เลขนะออกให้เพื่อนนะเพื่อนเสียลงเพื่อนเสียลงใส่ละ
ยาวมา
ถ้าจำบ่ผิดนะครับผม
ไม่ต้องเบิ่งคนค่ะ
นี่ก็เดี๋ยวพี่ปุ๊นะครับผมจะเอาลง้คนเดียวนะครับผมจะโชว์ความสามารถพิเศษนะครับผม้
โอ เอ ยแบกคนเดียวเลยแบกคนเดียวเลย
สบายเลย
คือสิบ่เห็นหน้าอยู่เป็นอาทิตย์พุ่นแล้วเนาะ
แมนแท้
แบกคนละแผ่นบ่ พอฟื้นนับแล้วให้แบกคนละแผ่นป้าดพี่น้องเอ้ย
ใจเย็นๆว่าสันเพิ่นว่า
เช้าเมื่อยก่อนเพิ่นว่า
ภาษาบอกพร้อมยกเลย
ลุงช่างนะครับผม
แต่ลุงช่างบอกว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวผม ก็คอยตัด
บ๊ายบาย
โอเคนะ
มาเยี่ยมใหม่นะคะ โอ้ไปหึง
ปีหน้าแม่นกมาจากกรุงเทพก่อน
ปีหน้าภาษา
มันก็เลยหึงโพละมา
นะ
<laughs>
ไม่มีใครพามา
ปีหน้ามาติ
งั้นเราไปหับแล้ว
เอา
ไม่อยากกลับเลยจู
เอา
โอ้ยทำไมเขาอุ้ยดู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 
อุ้ย
ดูพอได้ยินเสียงตาปุ๊บ
บายบาย
โอ้ยเอา
ฮ้อนเนาะ
แม้เราพูดกับเขาตั้งนานเขายังมีนี่เลย
บายบายด้วยบายบายเป็นเปล่า โอ้ยจะเป็นหันเสร็จแดดข้างนอก
<laughs>
แม่เพิ่นกะกั้งเอาแต่เจ้าของหั่นแหละ
เอาแต่
นะคะพ่อฟื้นก็กลับมาแล้วนะคะพร้อมกับ
หาอยู่ข้างล่างเนี่ยคุณน่ะ
บาว
ของเต็มรถเลยค่ะนี่ค่ะซีเมนต์บอร์ด
เล็กอยู่ข้างล่าง หายอยู่เลย
ปูด้านบน
โอ้ยนี่ไหนก็ตัด
นะชั้นดาดฟ้าห้องน้องโอม นะพร้อมเหล็กนะคะ
เอาเล็กสองมาใส่เหรอเล็กเส้นนะ ของมันเลยเหรอหายเนี่ยหลาย
ลุงช่างก็กำลังถักเหล็กนะถักเหล็กเป๋เพื่อที่จะ
เพราะเขาเอาตัด
ทำการปูซีเมนต์บอร์ดนะคะ
เขาแล้วนี่ตัวนี้ได้เพราะเอาหมด นี่ว่าตัดเพื่อจะตัดเพื่อไหมตัดได้ตัดอะไรก็ตัดแบบนั้นเลย เห็นว่าขาดลายนี่ฮะ
ที่
เหลือลายนี่
คนมาดาเต็มถ้วย
อันนี้เหลือเป็นมิ
ตรงเอาฟืน
พนักงานตัดเหล็กคนใหม่
ใหญ่ใหญ่เอ้ยกับมันได้กินเขาแล้วนะ แน่แน่ยังอีกคนนะ เขาได้เขาได้
มาไปด่าดิ
ก็ให้ดาดที่ร้านตัดเล็กตัดเล็ก ตัดเล็ก น่าจะดาดหนักหลังก็ได้แล้ว
มีตัดเหล็กคนใหม่นะคะจ้ะ
คนใหม่หน้าเก่า
โอ้มัน
ตอนนี้ลุงช่างก็เชื่อมแล้ว
เล็งเอาเส้นไว้แม้กับ99 95.9อีกพวกนึงเอาไอ้คำว่าเก้าไว้ โมเมนตัดลงพาเส้น
ไม่
ใครที่มีชื่อช่องว่า Channel ให้เปลี่ยนเป็นชาเขียวเนาะ
ชาเขียว บอกลุง
โอ้โหดูหมด3แก้วแล้วพี่น้องเอ้ย
อ๋อ นี่มีอาพร้อม
ดู มีผู้ใหญ่ใจดีซื้อกาแฟให้6กล่อง
โอ้ย
โอ้บ่ได้รับได้นอน
ซื้อไอ้ไฟ
ซื้อให้โพะ
โอ้บ่ได้รับแน่นอนแล้วเนาะมื้อแลง <laughs>
คอยว่าเลย
ส่งกินส่งกินส่งกิน
บอก
กินตอนไหน
ชั่วโมงละซอง
มันไม่ค่อยหิวไม่
ชั่วโมงละซอง
กล่องหนึ่งคืนหนึ่ง12ชั่วโมง
กินน้ำเยอะนะ
น้ำก็ไม่กินเยอะวันนี้น้อยกว่าวันอื่น
กล่องหนึ่งก็หมดแล้ว 10ซองล่ะ
จ้ะ อ๋อที่โพะกินนี่กลางคืนไม่นอน
ไม่นอน
อยู่เฝ้ายาม
ไม่ได้เฝ้าอะไร
อ๋อค่ะ
ปู่เฝ้า
เมื่อนั้น
ว่างๆ
ปู่เฝ้า
เมื่อนั้นปิดร้านจากทุ่มเมื่อก่อน
เมื่อนั้นบ่
ปู่เฝ้าพวกเราตอนนี้
ตีหนึ่ง
โอ
เราไม่ได้เฝ้า
เอ
้อยู่กันเห็นอย่าง
นะ
อ
สองเถ่า
นั่งอยู่ซื่อๆนี่แหละ เบื้องนั่นเบื้องนี่โอ้คือบ่มีไผเข้ามาเล่นเนาะกลางคืนนี่
โอ้
พวน
ย
ว้าวไป
ว้าว แสดงว่าอยากเจอ
เขาย่านแล้วเขาเห็นนะมันศักดิ์สิทธิ์
เมื่อนั้นข่อยมาจากทุ่ม
ฮะ
จะเมื่อนั้นจะข่อยมาจากทุ่ม
โอ้ยประมาณ3
โพะถามจริง
ทุ่ม
10 23 นาฬิกา 22 นาฬิกาบ่
อยู่ตอนดึกๆมีอะไร
ฮะ
อยู่ตอนดึกๆมีอะไรที่แปลกๆไหม
ไม่มี มีแต่ไฟ
ไม่มีเสียงไม่มีเสียงอะไรเลยบ่
บ่มี มิจิรี
เสีย อ้าวเสียงกบเสียงเขียดบ่มีติ
บ่ห้องเลยเขียดนะ เงียบ
เออ
มีแต่เสียงเราสองคน
พูด
ใคร เสียงไผ่
ผู้ก็ขยันตอบคอมเมนต์
เสียงเจ้าของร้าน
อ้าว
เห็นอะไรนี่ตอบอีกตั้งเท่าไหร่แล้วนี่
อ๋อเสียง <laughs> อ้าวดื่มอีกแล้วดื่มอีกแล้วอ่ะ
กี่ชั่วโมงแล้ว
อืม
ไม่มีอะไร4 ชั่วโมงแล้วนะ
เนี่ยค่ะ จาก
มีไลน์มา
ร้านน้ำแข็งใส
กินขนาด
โอ้โหดู
ไปอะไร
เติมพลัง
เขาบ่พากันเอาลงบ่นี่
ยังลุงช่างยังไม่ให้เอาลุง
บ่
จ้ะ
อย่าสิ
อืม
อันถอยรถมาเข้าโฮมซะ
โอ้เป๊ะ
นี่
นี่วะ
เยี่ยมจริงๆ
เป๊ะเป๊ะเป๊ะใช่ไหมเป๊ะ
นี่ละวะ
ช่วยกันดูนะช่วยกันดูนะเดี๋ยวจะมีเลยนะ
เลยใส่
เลยไม่ได้นะ
วังสะพุงพุ่น
<laughs>
เอา
เอาคิด
เลยก็บ่เป็นหยังดอกตอกเอา
เอ อ
นี่
เออ ไม่ได้นะปุ๊ ชอบตัดเลยครับพี่น้อง
แถม
ชอบแถมฮะ
93.4
ไป
คืออยู่หั่นแหละ
93กับ94
ฟังผิดเป็น 93.4
นะ
ใช่ใช่
แปดหู แม่นนี่บ่แปดหู แม่นบ่ ได้การบ่
ได้บอ
โอ้เดาก็ได้การอยู่แล้วเดา
ได้อยู่ไอ้ยะ โหตัดผิดตัดผิดแต่ยังใส่ได้นะโอ้
โอ้ผ่าน
มีวัดตัวเนี้ย90เท่าไหร่ที่เอามาเนี่ย ตัดขาดตัดเหลือนี่
นี่นะ
เออตัวนั้นก็ได้เลยพ่อตัวเจ้าก็ได้
นี่บอกเข้าที่บ่เนี่ย
จักแล้วเบิ่งที่ล่ะ
เอาไปวัดตะเปาะ
อันนั้นตัดตัวนึงเลยแล้วเข้าที่
ใส่94มาเลยตัดแล้วล่ะ
อยู่ในหันแม่ตัดขึ้นไป
93ตัวนี้นะใส่ 94ใส่ตัวนี้
เออแกบอก 93 93
ปล่อยลงต้นบ่อีโหเดี๋ยวนี้ แต่ว่าเล็กมาเส้นเดียวนี่มันหลายเส้นเลย กำลังเสื่อมอยู่นี่เส้นเดียวนี่
บ่ได้ยังไงมัน
เอาวัดเบิ้งวัดเบิ้ง
ยังบ่ได้ อ๋อ94
94
โอ้บ่ตัดปลายมันก็เป็น ปลายมันก็ ปลายมันบ่เพียง94เด้อนี่เด้อ94
อืม
คิดไป นี่ว่าคือยัง
แอนไปซื้อขนมอันนั้นกี่บาท
เอา 94 เด้อ
ขนมอันนั้นอ่ะ
อะไรนะปุ๊
94เห็นบ่
มันซื้อขนม
นี่เลข4นี่ ขีดไว้ มาปล่อยเลย
ไป
เห็นว่า94โอ้ยบอก
เออก็ดูออกแล้ว อ้าว จะกลับแล้ว
ม้วนใช่ไหมแล้วไอ้เป็นวงกลมนั่น
มึงกลุ่มเหรอ
อ่ะ
ขนมนาง
ทองม้วนอันหนึงแล้วก็ข้าวแตนป้าอันแผ่นใหญ่ๆ
อ๋อ 30
ถุงหนึ่ง 30 บาท
จ้ะ
อันกลมๆว่าซาน
ขอบคุณค่ะที่ไม่ต้องทอน ค่ะ
จากอันใดกลมบ่กลมบ้านนี้
พี่เขาหงพี่
อ่า
โอ้ยตา
มาลาแล้ว เดินทางกลับบ้านแล้ว
ตาก็ต่ำแล้ว
ดูลายยังเสือ
เออ
จ้า
น้องนับดาวจะกลับแล้ว
นี่นะ
อ่ะยงยุง
เออ คือตาดำเด้
จ้ะ
เออ
เบิ่งภาษา
คือเบิ่งคักแท
เช้าตามาหัวหาวเลยค่ะยุ้ย
้ เออ
<laughs> เดี๋ยวหนูขอคุยกับเขาก่อน
สิคุย
คุยยังละบัด
เออ เราปฏิเฮ้ย เราปฏิเฮ้ยบอ
กับยายพูดกับยายพูดกับยาย
โอ้ น้องเราปฏิเฮ้ยเนาะ
เออ
อืม
โอ้สอสบายเด้อเนียงเด้อ
จ้า
เออซูโบเด้อเนียงเด้อไปกรุงไประเงียเด้อ
จ้า
ทมแต่ก็มีโรประโรเมียอ้อยแม่เด้อ
เอาทำหน้านี้แอน
แม่น้องเอาเด้อ เอออ๋อโอ้ยเมียกิมใหญ่จุ่มเยอะจ้ะ เออ
ไม่รู้
เนียง
ไม่รู้เรื่อง
เนียง เนียงเอ้ย เนี่ยข้างแน่มือข้างแน่ เนียง โอ้กีตาเขาเหนื่อยแล้ว <laughs> เขาบอกหนูเมื่อกี้ว่า คอยเหนื่อยตอบเจ้าแล้ว
นอนแล้วนอนบ่พักเลยจังหัน
อืม
อืม
อยากนอนกินนม
อืม อ้าว
รับไปน้ำรถละบัดนี้
อ้าว เออ
ขึ้นรถเย็นๆนะ
อืม อืม อืม
นอกเรียกลุงกลับแล้วนะ
เรียก เรียกตาเรียกตา
ลุกไปอย่าง
อ้าวหาวแล้วพี่น้อง
หาวอดๆแล้ว
เอ้ย
โอ้ย
โอ้ยยังบ่อิ่ม
อ่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้
ไปเลยจะกลับแล้วเด้อ
จะกลับแล้วได้
เด้อสุขผู้สุขคนเด้อ
จ้า
<laughs>
อยู่ดีมีแฮงเจริญเจร
มาเที่ยวเบิดมือิเลยมื้อนี้
ญ
สาธุ
เพียนับดาวเพีย
<laughs> มาเที่ยวเบิดมือเลยมื้อนี้
เพียเมื่อมือเลย
เออ
มาเยี่ยมยายพากับ
อื
เออ
มัดมือเลยยาย
ม
บอก
อ่อนพ่อ
<laughs>
เออ
ไม่เดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาคงจะวิ่งได้แล้ว
ไม่เยี่ยมยาย
คงจะมาพูดแล้ว ฮะเฮ้ยยาย
อ่ะไปลูกไป
เอา
เอาไป
ไปได้แล้ว
ฮ้อนแล้ว
นะ
ไปเลยผู้ให้
ฮ้อนแล้ว
บอกตาแล้วบอกตาแล้ว
ทางปลอดภัย
เหงื่อซึมแล้ว
ไม่ได้เข้าไปเบื้องโอ่งน้ำมนต์
โดนจะกลับแล้วนะ
โดนไม่ได้เข้าไปเบื้องโอ่งกับน้ำมนต์บ่เข้าไปละมั้ง
อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณ FC ท่านมากค่ะ
เข้าไปอยู่ในเฮือนนะเขาก็อยู่เฮือน
หลานเรียนก็จะกลับแล้วนะคะ
เขาชื่อได้อยู่ออกไปเขาว่าเพ้อ
ร้อนแล้ว
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ